ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่อยู่กันไหนเนาะวัน
วัดดอนม่วง
วัดดอนม่วงจ้ะ
วัดดอนม่วงดอนม่วงตำบลไหน มีหลายตำบล
ตำบล
มะค่า
ตำบลมะค่านะครับ
มะค่า
อยู่กับป้าเลยเนาะป้า
ป้าป้าสมควรจ้ะ
ป้าสมควร ป้า
ป้าเสง
ป้าแสง
หมูออก
เขียว
ป้าเขียวเนี่ยเอานี่ป้าไหน
มา
ป้าอ่านกล้องนี้แล้วครับไม่เป็นไรครับ บอกไปเด็กป้าเด็กพี่กันเอาตอนนี้เราก็มาดีใจครับวันนี้มาเยี่ยม มาเยี่ยมครัวตอนนี้ก็อยู่วัดเอ่อวัดดอนม่วง ลองลองวิวลองวิวดูครับหนึ่งนู่นครับดอนม่วงครับอ่าครับโอเคครับขนาดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเมครัว อันนี้คือเรียกแกงอะไรครับ
แกงบอนจ้ะ
แกงบอนเคยกินแกงบอนไหม
เคยจ้ะ
เคยไหมเขาบอกว่าแกงบอนเนี่ยกินแล้วมันชอบ
ใช่
คันปาก
อ๋อ
คนไม่อะไร คนพูดก็เลยคนโทษนะคนพูดมากเนี่ย
นั่นแหละ
พอมากินทำไม่เป็นก็จะคันอะไรประมาณเนาะเคยสังเกตเนาะอันนี้เป็นเป็นคำโบราณ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละจ้ะจ้ะ นั่นแหละคำโบราณ
แล้วมันก็ความหมายคือมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ความหมายคือคนทำไม่เป็นมันจะคันใช่ไหมครับ
ใช่
แต่นี่วิธีการแก้แกงบอนไม่ให้คันทำไงครับ อันนี้แม่ครัวครับนี่ทำแกงบอนแม่ครัวควรเนาะหรือใครทำช่วยกันหลายคนเอาลองลองเล่าให้ฟังแกงบอนไม่คันทำยังไงครับวิธีการ
ก็ช่วยกันหลายๆคนอ่ะมันแล้วแต่บอน แล้วแต่บอนมันมีมีบอนจืดบอนไม่จืด
บอนจืดกับบอนไม่จืด
จ้ะถ้าบอนจืดเจ๋งแล้วมันก็ไม่คันไง
เวลาแกงต้มให้มันเดือดนานๆมันไม่มีคันเลยเลย
ต้มให้เดือดทิ้งไว้ก่อน
จ้ะ จ้ะ
ให้มันนิ่มก่อน
ไม่ตอนแกงนี่แหละ ตอนตอนที่จะต้มน่ะ
อ๋อ
ลวกเอา
ลวกที่ก่อน
จ้ะ
แล้วก็มา
แต่ตอนมาแกงน่ะ ให้มันเดือดนานๆจ้ะ
อ๋อ ใช่ไหมครับ แต่ว่าลวกก่อนพอแล้วต้มก็ต้มนานๆ
แต่แกงอย่างนั้นแหละ มันไม่มีคัน
จ้ะ
อาจารย์ลองไปซื้อเถอะใส่แกงอยู่ตลาดนี่
อืม
ขายแกงอยู่กันนนสูงแต่เช้าทุกวันครับ อันนี้ก็ อ่าเมื่อกี้วันนี้ก็แวะมาเยี่ยม
ก่อนก่อน คันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำให้คันละ
เนื่องด้วยวันนี้วันอะไรถึงมาทำแกงบอนเลี้ยง
อ๋อ อันนี้งานของพระพระครู
พระครูสเกตชื่ออะไร
ประภาสธรรมรส
ประพาสธรรมรส
จ้ะ
ชื่อเล่นหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อแจ่ม
หลวงพ่อแจม
จ้ะ
ท่านมรณะวันไหนครับ
วันพฤหัส
พฤหัสที่ผ่านมา
จ้ะ
จะเผาฌาปนกิจวัน
วันพฤหัส
พฤหัสของ
ที่ยี่สิบสาม
วันนี้วันอังคารที่สิบ
ยี่สิบที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เอ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบสองมะรืนยี่สิบสามก็เจ็ดวันก็เผาก็ก็เขาเรียกภาษาเขาเรียกโมแล้วนะฌาปนกิจนะเนาะเขาเรียกพระราชทานเพลิงศพนะครับเอ่อเพราะนั้นก็เปินถ้าจะมาวัดดอนม่วง
จ้ะ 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 มรณะ จ้ะ จ้ะ แกเป็นเจ้าคณะ
ตำบล
ตำบลตำบลเขตหนึ่ง
เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็มาครับวันนี้เอ่ออีกสองวันก็จะเป็นงานเอ่อเขาเรียกอะไรงานฌาปนกิจพระราชพระราชทานเพลิงศพ
พระราชทาน
ครับตอนนี้ก็พี่น้องเองก็มาทำแกงแล้วก็มาเลี้ยง
อืม
ผู้รักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่หนุ่มสาวที่มาช่วยเตรียมงานเขาก็เรียกเตรียมอะไรเนาะเตรียมไอ้ที่เผาเขาเรียกอะไรเมนเมน
จ้ะ จ้ะ เมนลอย
เมนลอยเมนชั่วคราวนู่นครับมองครับนู่นนู่นครับ
จ้ะ
มองเห็นไหมครับ อาจจะมืดนิดนึงมันย้อนแสงนะครับอันนี้ก็ แต่สำคัญเรามารีวิวว่าบอนครับ บอนอร่อย ผมกินไปจานสองจานแล้วครับมันมีแกงส้มกับแกงบอนทำมดก็ยังมีอยู่เนาะวันหลังเข้ามาเนาะพรุ่งนี้
เออ
จ้ะ
ก็มาช่วยงาน
จ้ะมี
ก็มีสมตำดาก็มีสมตำแกงบอนแกง
อืม
แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มอร่อยครับ
จ้ะ
ผมชอบแกงส้มอร่อย อันนี้ก็ออกเชิงหวานนิดๆสำหรับคนที่ชอบไม่เผ็ดมากกินได้นะครับ
จ้ะ
ผมกินไปมากแล้วก็เอามาโชว์เพื่อจะกินต่อให้หมดครับ
ลองกินกล้วยบวชชียังล่ะ
ยังครับ อร่อยเนี่ย
กล้วยบวชชีก็อร่อย
ถ้าอร่อยจะกินครับ
อร่อย
อร่อยทุกอย่างค่ะอาจารย์
เออมีคนโฆษณาไอ้พ่อเสียงโอเคครับ วันอย่าลืมวันพฤหัสอ่าพระราชเพลิงศพวันประมาณสี่โมงเย็นเนาะ
จ้ะ
ก็มาแต่เช้าก็มาทำบุญทำบุญด้วยกันแล้วก็จะมีโรงทานตรงนี้โรงทานกับน้องหมุนไปซ้ายมือด้วยครับเนี่ยนู่นครับมีคนอร่อยไปนั่งชิม
จ้าประกอบพิธี
<laughs> แอบแอบกินครับ ตรงนี้เป็นที่โรงทานเชิญชวนมาโรงทาน
เชิญชวนนะอาจารย์ใครมีจิตศรัทธา
จ้ะ
โรง
ใครอยาก
ตามศรัทธา
ทาน
ช่วย
กับ
ที่มีกำลัง
ไม่ต้องแจ้งก็ได้มาเลยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
จ้า
ไม่
มาเลย
มาเลย
ต้องแจ้งดอกมาเลยลงทานก็ได้กาแฟ
จะ สื่ออะไร
อืม
พี่น้องคงมาจะเช่าเนาะประหลาดเมืองซบคงจะหลาย
กาแฟ จ้ะ เป็นกาแฟเป็นนมเป็นโอวัลตินอะไรก็
อืม
อะไรก็ได้
มา
เอาก็ได้ด้วย
จ้ะอะไรก็ได้น้ำ
นิดนึงหน่อย
หรือถ้าไม่ไม่สะดวกก็ซื้อกาแฟมาให้ทั้งแม่ครัวทำก็ได้เนาะ
น้ำแก้วน้ำอะไรก็ได้จ้ะ จ้าจ้ะ
จ้าจ้า
เนาะซื้อกาแฟเป็นชุดๆมาก็ได้
ที่ได้เอามาถวายพระใหญ่ๆดา
โอเคครับ ก็เชิญชวนพี่น้องมาเอง
จ้ะ
นะมากินแกงบอน
จ้ะ
แล้วก็
ก็ยังแกงบ่หมดเดี๋ยวจะแกงอีก
อืม
นั่นผม
วันนั้น
<laughs> ถ้ายังไปแกงมาหลังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแม่ครัว ไม่เชื่อ ผมจะชิมให้ดูก็ได้ <laughs> ผมกินหมดไปจานหนึงแล้วเนี่ยตอนนี้ครับ
อาจารย์ทำท่าแบบอร่อยอร่อยนะ
มีคนบอกทำท่าอร่อย มันอร่อยอยู่แล้วเหรอแกงใส่อะไรกับป่าไหม
ใส่ปลาย่างแล้วก็ปลา
ปลาย่าง
เออ
ผงจ้ะปลาป่น
ปลาพง
เออเออ
ผมป้าบนน่ะชอบครับ
ปลาป่นเลยจ้ะ
เออเออ
แต่พวกฉันเรียกแต่ปลาพงด้วย
อืม ว่าผม
อืมปลาป่นอืม
อาจารย์จะไม่เข้าใจปลาป่น
เจ๊เข้าใจอยู่ก็อยู่บ้านเอง
เอ้ยเนี่ย
อ๋อ
ต้มกล้วย
โอ้คนหลังยืนนี่
กินอะไรนะ
ก็อะไรกันอะไรกัน
ถืออะไรไปนะ
ต้มกล้วย
ต้มกล้วยหรือว่ากล้วยบวชชี
กล้วย
แกงบอน
จ้ะกล้วยบวชชี
กล้วยแบบ
กล้วยบวชชีแต่มันเรียกต้มกล้วยล่ะ
จ้ะ เอาต้มกล้วยแล้วอย่ามาใส่น้ำตาลใส่กะทินะอาจารย์
อ่า
เขาต้มกล้วยทั้งหน่วยก่อนนะ
อ๋ อ
กล้วยสูงอ่ะ
อ๋อต้มก่อน
เองเอามาต้มก่อน
แล้วก็มา
ต้มทั้งเปลือก
กล้วยทั้งเปลือกก่อน
เออ
ก่อนจ้ะ
แล้วมาฝาน
อ๋อ
เสร็จแล้วก็มาฝาน
อ๋ออ๋อ
กล้วยดิบหรือกล้วยสุกครับ
กล้วยสุก
อืม
อืม
แต่ไม่ให้มันงอมไง
อ๋ออ๋อ
ถึงจะเหลืองๆเนี่ยก็มาต้มก่อน
ไม่ง้อมตั้งแต่เมื่อวานนี่
จ้ะ
อืม
ตุ่มเปียก
อืม
แซวกันเองนะครับ
เขาต้มเปลือกต้มข้าเปลือกก่อน
เขาต้มข้าวเปลือก
อ๋อ
จ้ะ
เพื่ออะไร
อืมอืมเพื่อ
บ่ให้หน่วยมันดำ
อื
อ๋อ
ปกติแต่ก่อนเองทำมันจะดำเนาะแต่นี่เขาต้มแบบนี้มันจะเป็นสีนี้
ม ใช่ใช่ ครับ
อืมอืม
ถ้ากล้วยเหลืองพอดีๆน่ะ
อร่อยครับ
จะสวยกว่านี้อีก
ครับ
อันนี้มันเชิงที่งอมดา
ครับก็มากินครับ อร่อยสมคำคำโฆษณาครับ อืมอืม
น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
แค่ที่จะเอาเกี่ยวหน่อยเอาหน่อยมาบอก
ผมต้องกินหลายอย่างแล้วกินได้ไม่ไหว
มาวัดนี่ใครก็ได้กินหมด
ครับ
ครับ
ยังไงก็จะมาลืม
ทำหมดวัน
อย่ามาลืมเอ่อแวะมาทำบุญทำทานนะครับ
เดี๋ยวจนจะยินพัดซีอิ๊วอีก
อืม
อืม
อย่าบอกหลายแล้วคนเข้ามาเต็มวัด
บ่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เมื่อวานนี่นายอำเภอก็มา
อืม
เมื่อไหร่
อ๋อ
เมื่อวานนี่
เนี่ย
วันนี้
ทำลาด
เออ
ราดนาสี่หมก
นาสี่หมอ
อ๋
เนี่ย
เทกอะ
ออืม
เสียนสี่สิบโลยังบ่พอเลย
มามากันเนี่ย
อืม
จ้ะ
อืม
ฉันยืนตักจนปวดขาหมด
เมื่อวานนี่คณะ
อืม
ยืน
นายอำเภอ
อืม
แล้วก็เทศบาล แล้วก็โรงเรียนมหา
อืม
จ้ะ
วิทยา
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่กำนัน
อืม
บ่นะเนาะ
เขามาเขามาร่วมบุญเนี่ย
กุญแจ
อืม
บ่เห็นนะเนาะ
อืม
จ้ะ
บ่ได้สังเกตการณ์
เขามาฟังพระสวดตอนเย็น
อ๋อช่วงนี้พระสวดทุกวันเนี่ย
ถ้าผูกได้สีแดงน่ะบ่บ่เห็นดอก
สวดทุกวันจ้ะ
อืม
ตอนเย็น
เทศ
จ้าตอนเย็น
หกโมง
บ่เห็นบ่เห็น
เทศด้วย
เทศหกโมง เทศน์หกโมงจบเสร็จแล้วก็สวดอภิธรรมหนึ่งทุ่ม
สวดอภิธรรม
อ๋อ
ทุกวัน
ทุกวัน
จนถึงวัน
ถึงถึงวันประชุมเพลิง
มันผักอืม
วันนี้ได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้ก็ได้
จ้ะ
วันพฤหัสก็ไม่มีแล้วก็เผาเอ่อประชุมเพลิงเลย
วันพฤหัสก็สวดอีก เออวันพุธก็สวดอีก
อ่าแต่แต่วัน
จ้ะแล้ววันพฤหัส
ไม่มี
วันพฤหัสก็เผาแต่ตอนเย็นเขาต้องสวดอีกเลยค่ะ
ก็เตรียมการเผา โอ้ยครับเชิญชวนนะครับนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ทุกคนทุกท่านที่
สี่ห้าโมงเย็นหมดแล้วก็ก็โมงห้าโมงเย็นเย็นหมด
ครับอยู่ละแวกแถวนี้นะครับหรือท่านได้ข่าวข่าวก็แวะเชิญชวนมาด้วยกันครับขอบคุณครับ ครับป้าครับป้าครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ